One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่คนอีสานอยู่สิงห์ค่ะ ก่อนจะไปรับชมข่าวฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ พบกับข่าวสดทันใจได้ที่นี่ทุกวันเวลาไทย 19 นาฬิกาค่ะ ค่ะ และวันนี้ก็ยังเป็นข่าวเด่นทางฝั่งไทยอยู่นะคะ อย.เผยความคืบหน้าการอนุญาตวัคซีนโควิด-19 ล่าสุดวัคซีนไฟเซอร์มาขอขึ้นทะเบียนแล้ว เป็นยี่ห้อที่ 6 หลังอนุมัติไปแล้ว 5 ยี่ห้อ เมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมานายแพทย์ไพศาล ดั่นคุ้ม เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการพิจารณาอนุญาตวัคซีนโควิด-19 ในประเทศไทยว่า ขณะนี้วัคซีนโคเมอร์เนตี้ซึ่งเป็นวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์จำกัด ได้มายื่นขอขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.แล้ว โดยบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดเป็นผู้ยื่นเอกสารขออนุญาต และอย.อยู่ระหว่างการประเมินคำขอขึ้นทะเบียน อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้อย.ได้อนุมัติวัคซีนโควิด-19 ไปแล้ว 5 รายได้แก่ วัคซีนแอสตราเซเนกาโดยบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัด และที่ผลิตในประเทศโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด 2. วัคซีนโคโรนาแวคของบริษัทซีโนแวคนำเข้าโดยองค์กรเภสัชกรรม 3. วัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันโดยบริษัทเจนเซ่นซีแลกจำกัด 4. วัคซีนโมเดอร์นาโดยบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัด 5. วัคซีนของซีโนฟาร์มโดยบริษัทไบโอจีนีเทคจำกัด ซึ่งรายละเอียดการอนุมัติวัคซีนชนิดต่างๆของประเทศไทยมีดังนี้ค่ะ แอสตราเซเนกาอนุมัติเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2564 โคโรนาแวคอนุมัติเมื่อ 22 กุมภาพันธ์ 2564 จอห์นสันแอนด์จอห์นสันอนุมัติเมื่อ 25 มีนาคม 2564 โมเดอร์นาอนุมัติเมื่อ 13 พฤษภาคม 2564 และซีโนฟาร์มอนุมัติเมื่อ 28 พฤษภาคม 2564 ส่วนวัคซีนโคโมโนตี้ของไฟเซอร์อยู่ในระหว่างดำเนินการค่ะ จบข่าวเด่นประจำวันขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ